โอ้โหไม่ได้นะฮะ เอานักรบข้างบนนะผมไม่เห็นนะฮะ90 บาทครับผม โอเคต่อด้วยโล่นะครับ มี combo ปาฏิหาริย์หรือเปล่า โอเคมาอีก combo ครับผม4 free spin แล้วฮะ5 6 7 8ไปเลยครับผมมา โอเค ยาวๆครับผม5ฟรีแล้วครับ10ฟรีอีกไหม10ฟรีอีกไหม10ฟรีไหมโอ้โหไม่ถึงนะฮะ big win นะครับผมผู้ชมโอ้โห100
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความเพลิดเพลินและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแฟนสล็อตกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องนายพลสล็อตนะครับผมอยู่กับผมนายพลมาสเมโรนะครับวันนี้ผมก็จะพาผู้ชมมาเล่นเกมสล็อตนะครับผมที่มีชื่อว่าโลมานั่นเองนะครับผมเกมสล็อตโรม่าของค่ายสล็อต XO นะครับวันนี้ผมก็จะมากับ concept นะฮะทุน300 บาทนะครับผม bet ที่9 บาทนะครับเริ่มต้นนะโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าทุน300 บาทของผมจะสามารถทำกำไร max สูงสุดวันนี้ได้เท่าไหร่นะครับผมผู้ชมโอเคผมใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องผมใหม่เป็นครั้งแรกนะครับก็ขอฝากช่องสล็อตเล็กๆของผมด้วยและกันนะครับผมช่องนายพลสล็อตนะฮะก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ดีนะครับผมผู้ชมโอเคครับผมทุน300 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคุณผู้ชม โอเคผมไปครับยังไงเอ่ยเปิดแรกเราจะได้สักเท่าไหร่ครับผมมา โอเคได้โร่แจกกันครับผมไปที่6 บาทครับ ได้แจกกันมาต่อนะครับผมที่18 บาทครับผม องุ่นไหมโอ้โหไม่ได้นะจบไปที่2 combo 24 บาทนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคผมไปครับ โบนัสขายไป1ช่องนะครับผม โอเคครับผมมาที่แจกันโล่ครับผมที่6 บาทครับ ตามมาด้วยองุ่นแจกันนะครับผมที่6 บาทครับผม มีอีก1 combo หรือเปล่าโอ้โหหัวสิงโตเกือบเข้านะคุณผู้ชมโอเคผมได้มาที่12 บาทครับผมไปครับ โล่แจกันนะครับผมมาที่6 บาทครับ ไปครับผมจบไปที่1 combo 6 บาทครับผมองุ่นนะฮะองุ่นแจกันครับผมมาที่6 บาทครับผม มีคอมไหมโอเคมาอีก1 combo ครับผมที่โร่ครับ ขออีก2 combo ได้หรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะคุณผู้ชมโอเคจบที่9 บาทนะครับผมเท่าทุน bet นะครับผมไปครับ โอเคมาที่แจกันโล่นะมาที่6 บาทครับผม มาที่ขวานโล่องุ่นครับผมที่15 บาทครับ แจกกันนะฮะขายช่องเดียวเท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชมโอเคมาที่21 บาทที่ผมไปครับ ยังไงเอ่ย ยังเงียบอยู่นะผมท่านผู้ชม โอ้โหยังไม่เข้านะฮะ ยังไงโอเคครับผมโร่ครับมาที่3 บาทครับผม องุ่นมา โอ้โหไม่ได้ครับผมท่านผู้ชมไปครับ ไปครับผม ก็ยังไม่มานะครับผมโอ้โหอย่าเกลือนะฮะ ขออย่างเดียวอย่าเกลือนะฮะโอเคครับผมองุ่นมาที่3 บาทครับ ไปครับ องุ่นแจกันครับผมมาที่9 บาทครับผม โอเคมาที่9 บาทนะคอมโบเดียวเท่านั้นนะผมไปครับ โอ้โหนี่ขาดทุนจะเป็นร้อยแล้วนะผมท่านผู้ชมไปครับผม ขยับขึ้นเลยฮะ โอเคผมองุ่นครับมาที่4 บาทครับ ไปครับ โบนัสมา เบ็ด12 บาทแบบนี้คุณผู้ชมเข้าแล้วฮะมาโบนัสอีกแล้วครับผมโอ้โหเมื่อวานนี้ก็โบนัสซ้ำโบนัสนะฮะมาวันนี้ก็โบนัสอีกนะคุณผู้ชมโอเคครับผมจะไล่เหมือนเดิมนะครับซ้ายไปขวานะครับผมโอเคกดที่เผลอโอ้โหโดนโล่ซะงั้นนะครับผมโอเคได้มาที่36 บาทครับคุณผู้ชม มาขอโดนดาบฟันอีกสักทีเดียวนะฮะทีเดียวขอทีเดียวโอ้โหยังไม่โดนนะคุณผู้ชม โอเคผมมาที่72 บาทครับผม จะเป็นไงบ้างครับผมมาลุ้นกันครับปุ๊บโอ้โหโล3ดอกเลยครับผมท่านผู้ชมโอ้โห108 บาทนะครับผมโอ้โหโบนัสเกลือนะท่านผู้ชม โอเคได้มา100อยู่นะฮะ108 บาทนะครับผมโอ้ฟันไม่โดนสักไม้เลยนะท่านผู้ชมไปครับผมมา อย่างเซ็งเลยฮะโอเคผมมาที่ องุ่นครับผมที่4 บาทครับ ไปครับ แจกันนะครับผมมาที่8 บาทครับผม ไปครับผม โชคยังไม่เข้าข้างนะฮะ โอเคผมองุ่นครับมาที่4 บาทครับ ไปครับ ยังไงเอ่ยไม้นี้มา โอ้โหองุ่นครับผมมาที่4 บาทครับผม โลมาครับมาไหมโอเคลงโล่ครับผมผู้ชมลงโล่มาที่24 บาทครับแจกันมา โอ้โหก็ยังไม่ได้นะผมแจกันโอเคได้มาที่28 บาทครับผมไปกันต่อครับผม ยังไงเอ่ยโอ้โหถอนทุนมาได้อยู่หน่อยนึงนะฮะโอเคผมโร่ครับมาที่12 บาทครับ ตามหาโบนัสยากตามหา free spin แล้วกันนะฮะ โอเคครับผมองุ่นครับมาที่4 บาทครับ ไปครับผม หมายนี้ยังไงเอ่ยโอ้โหมีแต่ หวุดหวิดนะฮะอีกช่องเดียวเท่านั้นนะครับผมโอ้โหอย่างเซ็งเลย โอเคผมองุ่นแจกันผมมาที่8บาทครับ ตามมาด้วยองุ่นนะครับผมที่12บาทครับผม โอเคจบไปแล้วนะฮะที่20บาทครับผมท่านผู้ชม ไปครับ โลองุ่นครับผมมาที่12บาทครับ มาที่ แจกันครับผมที่4บาทครับผม โอเคจบไปแล้วนะที่16บาทครับ ไปครับ โบนัสมาโอ้โหไม่ซ้ำเลยฮะไม่ซ้ำเลยนะโบนัสนะโอเคผมมาที่โล่ครับผม12บาทครับ องุ่นครับโอ้โหก็ยังไม่ได้นะฮะ เหนียวจริงๆนะผมเกมนี้เหนียวจริงๆนะผมท่านผู้ชมไปครับผม โอเคมาโล่5ช่องครับผมที่60บาทครับผมถอนมาอย่างนี้หน่อยฮะขวานมาโอ้โหก็ยังไม่ได้นะฮะ ยังจบอยู่ที่1คอมโบเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมโอเคผมไปครับ สิงโตผมมา3ช่องครับที่8บาทครับ ก็ยังไม่ได้นะโอเคผมลองเบ็ด15ดูนะฮะ โอเคผมเปิดมาได้สวยครับผมที่แจกกันครับผม5บาท โอ้โหจบไปที่คอมโบเดียวนะฮะ โอเคผมขวานครับยังมาที่10บาทครับผม แจกันสิงโตครับผมมาที่20บาทครับของุ่นมา โอเคได้แจกันมานะครับผมที่30ครับ โอเคขออีกหนึ่งคอมโบเข้า free spin โอเคลงองุ่นครับผมมาที่10บาทครับผมขวานว่าไงขวานลง โอเคต่อขวานนะแจกันครับผม มาโล่ครับขอโล่ครับ องุ่นต่อครับผมมา10 free spin แล้ว เอาครับผมเอาขวานมาขวานมายาวๆมาโอ้โห ขาดอีกคอมโบเดียวนะฮะคอมโบที่7จะได้ถึง20 free spin เลยนะครับผมท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ10 free spin นะฮะจะเป็นไงบ้างครับผมจะ big win ไหมนะฮะ โอเคมาครับผม โล่ครับที่10บาทครับผมต่อด้วยองุ่นนะฮะ องุ่นมาอีก10บาทครับผม โอ้โหแบบนี้ต่อด้วยทหารลงนะฮะทหารลงมานะครับผมที่15บาทนะคุณผู้ชมโอเคอีกคอมไหมโอ้โหไม่ได้นะน่าเสียดายนะคุณผู้ชมโอเคผมเหลืออีก9ครั้งผมไปครับ ยังไงเอ่ย มาโอ้โหหน้าสิงโตครับผม มา60บาทครับ โอ้โหจัดเต็มนะฮะจัดเต็มเลยนะคุณผู้ชมไปครับผม ยังไงเอ่ย องุ่นนะครับผมมาที่5บาทครับ จะมีอีกไหม โอ้โหอีก3รอบครับขอปังๆครับ วืดไปฮะ เฮ้ยอย่างเงียบสิอย่างเงียบสิยังไม่ถึง200เลยโอเคครับผมมา15บาทผมโล ต่อด้วยองุ่นนะฮะองุ่นมาครับผมที่10บาทครับ จากการ5ช่องมาโอ้โหไม่ได้นะฮะโอเค200แล้วครับผมเหลืออีก1รอบครับมาครับ มาองุ่นครับผมที่5บาทครับ มีอีกไหมโอ้โหไม่ได้นะคุณผู้ชมโอเคจบไปแล้วนะครับผมที่225บาทนะครับคุณผู้ชมได้มา464บาทนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ10 free spin นี่โคตรคุ้มเลยครับผมผู้ชม ไปครับผม มาครับ โอเคโร่มาครับผมที่15บาทครับ มีไหมมีไหมโอ้โหไม่ได้นะฮะ ไปครับผมฟันสิงโตยังไม่ได้คุ้มขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมโอ้โหเข้าสิงโตเมื่อกี้ไม่คุ้มเลยนะฮะ โอเคโล่มา5ช่องครับผมโอ้โหเอาแล้ว75บาทครับผมมีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โหยังไม่ได้นะได้มา80บาทครับคุณผู้ชม โอเคผมไปครับมา วันนี้หมานแล้วฮะโอเคผมโร่ครับมาที่30ครับ ถ้าอาการเป็นแบบนี้คือเล่นยังไงก็ได้นะครับผมผู้ชมเล่นไงอย่างนี้เล่นได้ทั้งวันเลยนะฮะแต่ถ้าวันไหนไม่มาคือไม่มาเลยนี่ก็คือแบบ ไม่เล่นนะครับผมหยุดเล่นเลยนะครับผมวันนั้นจะเสียทั้งวันนะฮะ มันแล้วแต่วันนะผมว่า โอเคมาที่5บาทครับแจกกัน ถ้าบางวันไหนมาตั้งแต่หัวเกมอย่างนี้นะฮะโอ้โหเข้าหลักพันอย่างนี้ก็มีนะผมผู้ชมเข้าเป็นพันเป็นหมื่นก็มีนะครับโอเคมาที่5บาทองุ่นครับ ไปครับ แล้วแต่เราจะหยุดเล่นตอนไหนนะคุณผู้ชมโอเคบางทีเล่นไปแบบได้กำไรแล้วไม่ถอนงี้เสียก็มีนะฮะผมแนะนำให้ถอนกันไว้ก่อนนะคุณผู้ชมค่อยกลับไปเล่นใหม่นะคุณผู้ชม ได้กำไรสัก100หรือ 200% นะให้หยุดไว้ก่อนนะครับผมหรือ เอาไว้ก่อนนั่นเองนะครับผมถอนก่อนแล้วก็เติมเข้าไปใหม่นะฮะแล้วก็เล่นใหม่ก็ได้นะครับวันนั้นนี่มาทั้งวันแน่นอนนะคุณผู้ชมโอเคมาที่25บาทครับผม แสดงว่าวันนั้นมีดวงนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ใช่อะไรเลยนะวันนั้นมีดวงนะผมเล่นได้ทั้งวันนะ โอเคครับผมโลครับมาที่5บาทครับ โอ้โหองุ่นไม่หยอดลงมาเลยนะครับผมไปครับ ยังไงเอ่ย โอเคผมแจกกันครับมาที่5บาทครับ มาไป โอ้โหยังไม่ได้คุณผู้ชม โอเคผมองุ่นครับมาที่5บาทครับผม โลฮะโอ้โห ขอสัก500แล้วจะพอนะฮะจะถึงหรือเปล่านะคุณผู้ชม โอเคผมแจกกันครับผมมาที่5บาทครับ ไปครับ โอเคผมโลครับมาที่5บาทครับผม จะเล่น bet 30 บาทต้องทุน600ขึ้นไปนะฮะค่อยเล่นได้นะฮะ ไปครับผม โอเคครับผมโล่ครับมาที่5 บาทครับผม มาที่แจกันครับผมที่5 บาทครับ ไปครับ โอเคผมโล่ครับมาที่15 บาทครับผม ขวาน5ช่องครับผมโอ้โห120 บาทแล้วคุณผู้ชม มาครับเอาครับ bet 15 บาทยังเอาอยู่ฮะมาที่องุ่นต่อมาที่5 บาทครับผมขออีก2 combo ปาฏิหาริย์ครับมาไหมโอ้โหไม่มาไม่ได้นะฮะ125 บาทนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคไป bet ที่400แล้วนะครับผมมาทุน400เหมือนเดิมแล้วนะฮะไปครับผม มาไม้นี้แหละฮะต้องมาครับผมโอ้โหมาโร่นะฮะ5 บาทครับผม องุ่นมาครับปลอบใจโอ้โหไม่ได้นะผมไปครับ free spin อยู่ไหนโอเคมาโล่5ช่องครับผมที่90 บาทครับผมยังได้อยู่ครับโอเคขวานมาโอเคโล่ต่อครับผมโอ้โหมาที่15 บาทครับ ขวานมาครับ โอเคยังได้โล่ต่ออยู่ฮะ อย่าทำให้ผิดหวังนะครับขอเข้า free spin ครับผมโล่แจกันโอ้โหโล่แจกันเฉยนะฮะโอเคมาที่110 บาทผม4 free spin นะฮะ โอเคได้มาที่นี่แล้วนะผมผู้ชมโอเคกลับเล่น bet 9 บาทเลยดีกว่านะฮะ500แล้วนะผมโอเคยังตามต่อได้อยู่ฮะ30 บาทให้ผมผู้ชมมาอีกไหม โอ้โหไม่ได้นะฮะเอา นักรบข้างบนนะผมไม่เห็นนะฮะ90 บาทครับผม โอเคต่อด้วยโล่นะครับ มี combo ปาฏิหาริย์หรือเปล่าโอเคมาอีก combo ครับผม4 free spin แล้วฮะ5 6 7 8ไปเลยครับผมมา โอเคยาวๆครับผม5ฟรีแล้วครับ10ฟรีอีกไหม10ฟรีอีกไหม10ฟรีมาโอ้โหไม่ถึงนะฮะ big win นะครับผมผู้ชมโอ้โห138 บาทนะครับผม โอเคผมได้5 free spin นะฮะโอ้โหได้ถอนแล้วครับผมผู้ชมโอเคผมโล่ครับมาที่30ครับ ต่อด้วยองุ่นครับผมที่3 บาทครับ โอเคผมมาที่แจกันก็12 บาทครับ มีอีกไหมโอ้โหไม่ได้นะคุณผู้ชมโอเคจบไปแล้วครับผม เหลืออีก4รอบครับผมมันหมานครับผมไปครับ โอเคองุ่นมาครับผมที่3 บาทครับ ไหมครับ ยังไม่มานะผมไปครับ โอเคองุ่นครับผมมาที่3 บาทครับผม โอเคแจกันต่อนะครับผมที่3บาทครับ ขวานมาโอ้โหไม่ได้ครับผมผู้ชมไปครับ โอเคอีก1รอบสุดท้ายครับผม โอเคยังได้โล่มาอยู่ครับผมที่3บาทครับ องุ่นว่าไงฮะโอเค องุ่นมาครับผมโอ้โหตอบสนองเลยนะผมองุ่นครับผมมีอีกไหมโอ้โหไม่ได้นะฮะได้มา137บาทนะครับผมผู้ชมปาดโทนะฮะ มาขนาดนี้เลยนะครับผมโอ้โห704บาทเลยครับผมผู้ชมโอเคผมเป็นไงกันบ้างนะครับผมกับสำหรับทุน300บาทครับผมโอเควันนี้ก็ต้องขอพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพราะกำไรมาแล้วต้องถอนก่อนนะฮะแล้วค่อยเล่นใหม่นะวันนี้มาทั้งวันแน่นอนครับผมผู้ชมโอเคครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องซอสเล็กๆของผมด้วยนะครับผมซอสนายพลนะฮะโอเควันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีครับ